โลโลโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมกัน ก็มีคนถามว่า ผมเนี่ย เล่นเกมแท้หรือเปล่า คือผมไม่ได้ซื้อใน Steam นะ GTA เนี่ยก็คือว่าผมซื้อเป็นกล่องมาซื้อมานานแล้ว ก็จะมาแกะให้ดูเลยแล้วกันนะว่ากล่องมันมีอะไรบ้างนะ ก็อย่างที่ว่าเราซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ มันก็เลยเก่า เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ก็คือกล่อง นะ ทำไมผมอยากได้เป็นกล่องก็คือเอาไว้สะสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุดโน้ตนะ ก็เอาไว้ จดอะไรก็ได้นะ แล้วก็นี่เป็น Grand Theft Auto Online นะครับ ก็คือ ก็เป็น ID เขาจะให้ ID มาอย่างนี้ นี่คือ ID นะครับ ก็เอาไว้เล่นออนไลน์นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นเกมนะครับ คือกล่องมันแตกหมดแล้ว กล่องไม่โอเคว่ะ กล่องทำมาไม่ดีนะ จะว่าไปผมก็เก็บไม่ดีเองนะครับ คือกะว่าจะเก็บแบบ เป็นคอลเลกชันไว้นะ มันก็แตกซะก่อนเนี่ย เห็นไหม มันแตกก่อน เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ถือว่าเป็นของสะสมอย่างหนึ่งนะ ก็เก็บดีๆ นี่ก็เป็นไมเคิลกับแฟรงคินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทรเวอร์ นี่ก็คือ DVD เกมนะ ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น แผนที่นะครับ นี่ ก็เป็นกล่อง นะ เขาก็จะมีแผนที่มาให้ นี่ก็จะเป็นของสะสมอย่างหนึ่งแหละ ที่โอเคเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตจับมือเดียวไม่ถนัด โอเคนะ โอเค เดี๋ยวนะขอวางแป๊บ โอเคครับมาแล้วนี่คือแผนที่ในเมืองลอสซานโตสนะครับ นี่คือแผนที่ในเมืองลอสซานโตส ก็เป็นแถมมาใน GTA แบบกล่องนะครับ นี่แหละที่ผมอยากได้มาสะสมเก็บไว้ นะ ก็เป็นช่วงแรกๆตั้งแต่ยุค Steam เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพิ่งมารู้จัก Steam ก็หลังๆนี่แหละนะ ก็ขึ้นอยู่ว่าใครอยากได้แบบ Steam หรือว่าแบบกล่องนะครับ แบบกล่องเขาก็จะมีของแถมเยอะแยะมากมายเก็บเป็นคอลเลกชันได้นะครับ นี่อะไรตรงไหนมีบอกหมดนะครับ นี่ รายละเอียด ร้านค้าต่างๆนานานะ มีบอกอัตราส่วนแผนที่ด้วยนะครับ นี่อันนี้แบบกว้างๆเลย โอ้โห นี่ อันนี้แค่เมือง เมืองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีบอกหมดอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่โยคะอยู่ตรงไหน ที่ล่าสัตว์อยู่ตรงไหนนะครับ มันจะบอกหมด นี่ตรงนี้สนามแข่งตรงนี้อะไรที่โดดร่มนะครับ นี่สนามแข่งนี่ สุดยอดนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิว GTA ในตัวนะครับ นะก็ไขข้อสงสัยนะครับว่าผมเล่นเกมแท้ไหมนะ ก็เกมนี้เก็บตังค์ซื้อนะครับ รู้สึกว่าจะ 1,900 กว่าบาทนะ ช่วงนั้นมันช่วงแรกๆกันเนาะ ตอนนี้มันก็เหลือแค่พันเท่าไหร่ 1,700 เอง 1,400 ด้วยซ้ำมั้ง ยิ่งถ้าเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์นะ มันจะลดราคานะ ใครที่อยากได้เกมแท้นะครับ ก็ซื้อใน Steam ดีกว่า มันจะโอเคกว่านะครับ โอเค ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาจะ cast เกมเลยนะครับ เพราะว่างานยุ่ง วัยรุ่นนะเนาะ งานยุ่งนะครับ ก็นานๆจะต้องอัพคลิปทีนะครับ ปกติจะอัพคลิปทุกวันแหละ แต่ช่วงนี้ยุ่งก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ก็นี่คือข้างหลังกล่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่รายละเอียดต่างๆนานานะครับ นี่ ก็เป็นการรีวิวแกะกล่อง ซึ่งแกะไปนานแล้วแหละ <laughs> เอามาแกะให้ดูอีกนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะหาเวลามา cast เกมให้ดูนะครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม